อัญญาและดมิทรีเป็นคู่สามีภรรยาหนุ่มสาวที่อาศัยอยู่ในอพาร์ตเมนต์เก่าๆ ชานกรุงมอสโกดมิทรีทำงานเป็นวิศวกรซอฟต์แวร์ส่วนอัญญาเป็นพนักงานออฟฟิศพวกเขารักกันมากแต่ชีวิตคู่ต้องเผชิญกับความท้าทายโดยเฉพาะปัญหาเรื่องเงินที่มักจะตึงเครียดอยู่เสมออพาร์ตเมนต์ที่พวกเขาอาศัยอยู่นั้นคับแคบและทรุดโทรมผนังห้องลอกล่อนเฟอร์นิเจอร์เก่าผุพังบอกเล่าถึงสถานะทางการเงินที่ไม่สู้ดีนักของทั้งคู่ วันหนึ่งดมิทรีกลับบ้านด้วยสีหน้าเคร่งเครียดเขาบอกอัญญาว่าแม่ของเขาลาริซา ปาฟลอฟนากำลังจะย้ายมาอยู่ด้วย แม่ขายบ้านเพื่อเอาเงินไปลงทุนในโครงการศิลปะอะไรสักอย่างแต่โดนหลอกจนหมดตัว ตอนนี้ไม่มีที่อยู่แล้วดมิทรีอธิบายด้วยน้ำเสียงหนักใจอัญญารู้สึกกังวลเธอเคยเจอลาริซาสองสามครั้งและรู้ดีว่าแม่สามีเป็นคนอย่างไรลาริซาเคยเป็นนักแสดงละครเวทีแม้ตอนนี้จะเกษียณแล้ว แต่ก็ยังคงความเย่อหยิ่งและหลงตัวเองเอาไว้อัญญารู้สึกไม่สบายใจที่จะต้องใช้ชีวิตร่วมกับผู้หญิงที่ดูจะรักตัวเองมากกว่าลูกชายแต่ดีมากเราแทบจะไม่มีที่พอสำหรับเราสองคนเลยนะอัญญาแย้งพยายามกลั้นความหงุดหงิดเอาไว้แม่จะนอนที่โซฟาในห้องนั่งเล่นอัญญา ผมรู้ว่ามันไม่สะดวก แต่เราจะไล่แม่ไปนอนข้างถนนไม่ได้นะท่านไม่มีที่ไปจริงๆดมิทรีพูด สีหน้าของเขาเต็มไปด้วยความกังวลอีกอย่าง แม่สัญญาว่าจะช่วยทำงานบ้านฉันรู้แต่ อัญญายังคงลังเลแต่เธอก็รู้ดีว่าเธอไม่มีทางเลือกไม่กี่วันต่อมา ลาริซาก็ย้ายเข้ามาพร้อมกระเป๋าเดินทางใบใหญ่สองใบที่เต็มไปด้วยเสื้อผ้าและเครื่องประดับหรูหรา ทันทีที่ก้าวเข้ามาในอพาร์ตเมนต์ลาริซาก็เริ่มวิพากษ์วิจารณ์ทุกอย่าง ที่นี่แคบจังเลยนะดีมาทำไมลูกถึงทนอยู่ในที่แบบนี้ได้ลาริซาพูดพลางเบ้หน้าแล้วนี่อะไร เฟอร์นิเจอร์ก็เก่าโทรม น่าอายจริงๆอัญญาพยายามข่มความโกรธ เรากำลังเก็บเงินซื้อบ้านใหม่อยู่ค่ะ เธอตอบเสียงเรียบก็หวังว่าลูกจะเก็บได้เร็วๆนี้นะแม่อยู่ในที่แบบนี้ไม่ไหวหรอกลาริซาพูดอย่างไม่เกรงใจวันเวลาผ่านไปลาริซาก็ไม่ได้ช่วยทำงานบ้านอย่างที่สัญญาเธอมักจะตื่นสายนั่งดูโทรทัศน์ทั้งวันและเรียกร้องให้ดีมาคอยรับใช้อัญญารู้สึกเหนื่อยล้าทั้งกายและใจ เธอต้องทำงานหนักและยังต้องกลับมาทำความสะอาดบ้านและเตรียมอาหารเย็นยิ่งไปกว่านั้นลาริซายังชอบยืมเครื่องประดับของอัญญาไปใส่อวดเพื่อนๆในวงการศิลปะแม่ขอยืมสร้อยไข่มุกเส้นนั้นหน่อยนะจ๊ะวันนี้จะไปงานเลี้ยงรุ่นกับเพื่อนๆสมัยเรียนการแสดงลาริซาพูดโดยไม่รอคำอนุญาตแล้วก็ต่างหูคู่นั้นด้วยสวยดีแม่ชอบ อัญญารู้สึกโกรธมากแต่ก็พยายามเก็บอาการแต่คุณแม่คะ นั่นเป็นสร้อยที่แม่ให้ฉันเป็นของขวัญแต่งงานนะคะโอ๊ยอย่าคิดมากนะอัญญาแม่ก็แค่ยืมไปใส่ไม่กี่ชั่วโมงเองอีกอย่างลูกแต่งงานแล้วไม่จำเป็นต้องใส่เครื่องประดับสวยๆแล้วล่ะลาริซาพูดอย่างไม่ใส่ใจแต่อัญญาพยายามจะแย้งแต่ลาริซาก็ตัดบทไม่มีแต่อะไรทั้งนั้นแม่จะใส่ไปงานคืนนี้ลาริซาพูดอย่างเผด็จการ หลายสัปดาห์ต่อมาอัญญาเริ่มสังเกตเห็นว่าลาริซาพยายามจะตีสนิทกับอิริน่าเพื่อนร่วมงานของเธอลาริซามักจะโทรหาอิริน่าชวนคุยเรื่องสัพเพเหระและมักจะพูดถึงผู้ชายที่ร่ำรวยและมีชื่อเสียงในวงการศิลปะอัญญา แม่ว่าอิริน่าเป็นคนดีนะดูท่าทางจะหัวอ่อนสอนง่ายลาริซาพูดกับอัญญาคุณแม่หมายความว่ายังไงคะ อัญญาถามอย่างสงสัย แม่ก็แค่คิดว่าอิริน่าน่าจะเหมาะกับคุณอเล็กซานเดอร์อิกนาตอฟนักธุรกิจชื่อดังที่แม่อยากแนะนำให้รู้จักเขาอายุมากกว่าอิริน่ามากก็จริง แต่นั่นก็ไม่ได้เป็นปัญหาสำหรับอิริน่าไม่ใช่หรอเขารวยมากและสามารถดูแลอิริน่าได้เป็นอย่างดี แม่คิดว่าพวกเขาเหมาะสมกันมากเลยนะลาริซาพูดพลางยิ้มอย่างมีเล่ห์ในอัญญารู้สึกตกใจคุณแม่จะทำแบบนี้ไม่ได้นะคะอิริน่าเป็นเพื่อนของฉัน ทำไมจะไม่ได้ล่ะจ๊ะ แม่ก็แค่อยากเห็นอิริน่ามีความสุขอีกอย่างถ้าอิริน่าได้แต่งงานกับคนรวยเธอก็อาจจะช่วยเหลือแม่ได้บ้าง แม่กำลังลำบากลูกก็รู้อัญญารู้สึกโกรธจนพูดไม่ออกคุณแม่คิดถึงแต่ตัวเองจริงๆนี่ลูกว่าแม่เห็นแก่ตัวเหรอลาริซาแซงทำเป็นเสียใจแม่ก็แค่หวังดีกับทุกคนหลังจากนั้นไม่นาน อัญญาได้พบกับอิริน่าและเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดให้ฟัง ฉันไม่รู้ว่าแม่สามีของฉันคิดอะไรอยู่อัญญาพูดอย่างกังวลเขาพยายามจะจับคู่เธอให้กับคนแก่คราวพ่ออิริน่าหัวเราะฉันไม่สนใจหรอกอัญญาไม่ต้องห่วงแต่ฉันเป็นห่วงเขาอาจจะวางแผนอะไรอยู่ก็ได้ฉันรู้ทันเขาอยู่แล้วละอิริน่ายิ้มขอบใจที่เป็นห่วงนัก วันหนึ่งเอเลนาแม่ของอัญญามาเยี่ยมที่อพาร์ตเมนต์เอเลนาเป็นผู้หญิงที่ใจดีอ่อนโยนแต่ก็มีความเด็ดขาดอยู่ในตัว เธอสังเกตเห็นบรรยากาศที่ตึงเครียดระหว่างอัญญากับลาริซาและเมื่ออัญญาเล่าเรื่องราวต่างๆให้ฟังเอเลนาก็รู้สึกไม่พอใจอย่างมากลูกต้องจัดการเรื่องนี้นะอัญญาเอเลนาพูดกับลูกสาวอย่าปล่อยยอให้แม่สามีมาเอาเปรียบแบบนี้แต่หนูไม่รู้จะทำยังไงค่ะแม่อัญญาพูดอย่างหมดหนทางลูกต้องเข้มแข็งและยืนหยัดเพื่อตัวเองเอเลนาให้กำลังใจ ต่อมาไม่นานวิกเตอร์พ่อของอัญญาก็มาเยี่ยมเช่นกันวิกเตอร์เป็นครูที่เกษียณแล้ว เขาเป็นคนง่ายๆสบายๆและดูเหมือนจะเข้ากับลาริซาได้ดีทั้งสองคนคุยกันถูกคอจนเอเลนาเริ่มรู้สึกหึงหวงอยู่มาวันหนึ่งเอเลนาสังเกตเห็นวิกเตอร์แอบส่งสายตาหวานเชื่อมให้กับลาริซาเธอโกรธมากจนเดินเข้าไปต่อว่าทั้งสองคนอนี่มันอะไรกันวิกเตอร์เอเลนาพูดเสียงดังคุณทำแบบนี้ได้ยังไง วิกเตอร์ตกใจเอเลนาคือผมไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้นเอเลนาตัดบทฉันผิดหวังในตัวคุณมากลาริซาเห็นท่าไม่ดีจึงรีบพูดอย่าโกรธคุณวิกเตอร์เลยค่ะคุณเอเลนาฉันผิดเองฉันเป็นคนชวนเขาคุยก่อนหุบปากไปเลยเอเลนาหันไปตวาดใส่ลาริซาฉันไม่อยากได้ยินเสียงของเธอ อัญญารู้สึกอับอายและโกรธแม่สามีเธอไม่คิดว่าลาริซาจะกล้าทำเรื่องแบบนี้กับพ่อของเธอ หลังจากวันนั้นวิกเตอร์ก็รู้สึกผิดและพยายามขอโทษเอเลนาเขาตระหนักว่าเขาได้ทำผิดพลาดไปและโชคดีที่เอเลนาให้โอกาสเขาแก้ตัวผมขอโทษจริงๆเอเลนาวิกเตอร์พูดอย่างสำนึกผิดผมไม่รู้ว่าผมคิดอะไรอยู่ผมสัญญาว่าจะไม่ให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นอีกฉันหวังว่าคุณจะทำตามที่พูดนะวิกเตอร์เอเลนาพูดฉันให้โอกาสคุณอีกครั้งแต่อย่าทำให้ฉันผิดหวังอีก ขอบคุณเอเลนาขอบคุณที่ให้โอกาสผมวิกเตอร์พูดพร้อมกับกุมมือเอเลนาไว้แน่นความสัมพันธ์ระหว่างดิมาอัญญาและลาริซายังคงตึงเครียดดิมาพยายามไกล่เกลี่ยระหว่างแม่และภรรยาแต่ก็ไม่เป็นผลอัญญารู้สึกเหนื่อยหน่ายกับสถานการณ์ที่เป็นอยู่เธอไม่มีความสุขกับการใช้ชีวิตร่วมกับลาริซาและเริ่มคิดว่าบางทีการหย่าร้างอาจจะเป็นทางออกที่ดีที่สุด ดีมาฉันว่าเราต้องคุยกันเรื่องหย่าอัญญาพูดกับสามีในวันหนึ่งดีมาตกใจ อัญญานี่คุณพูดเรื่องอะไรฉันทนอยู่แบบนี้ไม่ไหวแล้วดีมา แม่ของคุณทำลายชีวิตคู่ของเราฉันไม่มีความสุขเลยแต่เราจะหย่ากันไม่ได้นะอัญญา ผมรักคุณฉันก็รักคุณดีมาแต่ฉันรักตัวเองมากกว่าฉันไม่ต้องการเป็นผู้หญิงที่ทนอยู่กับความทุกข์ไปตลอดชีวิต อัญญาได้โปรดอย่าทำแบบนี้ดีมาเริ่มร้องไห้ฉันขอโทษดีมาแต่ฉันตัดสินใจแล้ว อัญญาพูดอย่างเด็ดเดี่ยววันหนึ่งขณะที่ดีมาออกไปทำงานอัญญากำลังเก็บกวาดบ้านเธอก็พบว่าสมุดบัญชีธนาคารที่เธอและดีมาเก็บเงินร่วมกันหายไปเธอตกใจมากและรีบโทรหาดีมาดีมาสมุดบัญชีหายไป อัญญาพูดด้วยน้ำเสียงตื่นตระหนก หายไปได้ยังไงอัญญาคุณแน่ใจนะว่าหาดีแล้วดีมาถามกลับ ฉันหาทั่วแล้ว มันไม่อยู่ดีมาฉันคิดว่าอัญญายังพูดไม่ทันจบลาริซาก็เดินเข้ามาในห้องมีอะไรกันเหรอทำไมถึงโวยวายกันแต่เช้าลาริซาถามคุณแม่เอาสมุดบัญชีของหนูกับดีมาไปใช่ไหม อัญญาถามเสียงดังแม่เปล่านะ แม่จะเอาไปทำไมลาริซาปฏิเสธอย่ามาโกหกอัญญาตะโกนฉันรู้ว่าคุณแม่เป็นคนเอาไปคุณแม่ต้องการอะไรกันแน่ ก็ได้แม่ยอมรับว่าแม่เป็นคนเอาไปเองในที่สุดลาริซาก็ยอมรับแม่เอาไปลงทุนลงทุนอะไรอัญญาและดีมาอุทานพร้อมกันแม่เห็นโอกาสดีๆในการลงทุน มันต้องได้กำไรอย่างงามแน่นอนลาริซาพูดด้วยน้ำเสียงตื่นเต้นคุณแม่เอาเงินเก็บทั้งหมดของเราไปลงทุนโดยที่ไม่ถามพวกเราสักคำนี่นะ อัญญาพูดอย่างไม่อยากจะเชื่อก็แม่เห็นว่ามันเป็นโอกาสที่ดีลูกๆไม่ต้องห่วงหรอก อีกไม่นานเราก็จะรวยกันแล้วพอได้แล้วดีมาตะโกนผมทนไม่ไหวแล้วกับเรื่องบ้าๆนี่นี่ลูกกล้าขึ้นเสียงกับแม่เหรอดีมาลาริซาพูดอย่างไม่พอใจใช่ผมกล้าเพราะแม่ทำลายทุกกออย่างแม่ทำลายชีวิตคู่ของเราดีมาระเบิดอารมณ์ดีมาอัญญาพยายามจะห้ามไม่อัญญาพอแล้วผมจะไม่ทนอีกต่อไปแล้วแม่ต้องออกไปจากที่นี่ ดีมาหันไปพูดกับแม่ นี่ลูกไล่แม่เหรอลาริซาตกใจใช่ผมไล่แม่เก็บของแล้วออกไปจากบ้านของผมเดี๋ยวนี้ดีมาอย่าทำแบบนี้อัญญาพยายามห้ามปรามไม่อัญญาพอแล้ว ผมตัดสินใจแล้วลาริซาโกรธจัด เธอต่อว่าดีมาและอัญญาอย่างรุนแรงก่อนจะเก็บข้าวของและเดินออกจากบ้านไปลูกอกตัญญูฉันไม่น่าคลอดแกออกมาเลย ลาริซาตะโกนสาปแช่งก่อนจะปิดประตูเสียงดัง หลังจากลาริซาจากไปดีมารู้สึกเสียใจและสับสนเขาไม่คิดว่าเรื่องราวจะจบลงแบบนี้เขารักทั้งแม่และภรรยาแต่ตอนนี้เขาต้องสูญเสียทั้งคู่ไปอัญญาผมขอโทษดีมาพูดด้วยน้ำเสียงเศร้าสร้อยไม่เป็นไรดีมาฉันเข้าใจ อัญญาปลอบใจผมไม่รู้จะทำยังไงแล้วอัญญา ผมรู้สึกเหมือนสูญเสียทุกอย่างเราจะผ่านมันไปด้วยกันดีมา อัญญาพูดพร้อมกับกอดสามีไว้แน่น ผมรักคุณอัญญา ฉันก็รักคุณดีมา หลังจากเหตุการณ์นั้นดีมาและอัญญาตัดสินใจแยกกันอยู่สักพักดีมารู้สึกผิด ที่ทำให้อัญญาต้องเจอกับเรื่องแย่ๆเขาอยากจะให้เวลาเธอได้คิดทบทวนเรื่องราวต่างๆ อัญญาผมว่าเราควรแยกกันอยู่สักพัก ดีมาพูดกับอัญญาในวันหนึ่ง อัญญาพยักหน้า ฉันก็คิดแบบนั้นเหมือนกันดีมาฉันต้องการเวลา ผมเข้าใจอัญญา ผมจะรอคุณเสมอ ดีมาพูดพร้อมกับกุมมืออัญญาไว้ ขอบคุณดีมา อัญญาพูดพร้อมกับน้ำตาคลอ ทั้งสองคนแยกกันอยู่ด้วยความรู้สึกที่ปวดร้าวดีมาย้ายไปอยู่กับเพื่อน ส่วนอัญญายังคงอยู่ที่อพาร์ตเมนต์พวกเขาไม่ได้ติดต่อกันเลยในช่วงแรก แต่หลังจากผ่านไปหนึ่งเดือนดีมาก็เริ่มส่งข้อความหาอัญญา อัญญาเป็นยังไงบ้าง ดีมาส่งข้อความ สบายดีดีมาแล้วคุณล่ะ อัญญาตอบกลับ ผมคิดถึงคุณอัญญา ฉันก็คิดถึงคุณดีมา ทั้งสองคนเริ่มติดต่อกันมากขึ้น พวกเขาโทรคุยกันทุกวัน และนัดเจอกันบ้างเป็นบางครั้งดีมาพยายามทำทุกอย่าง เพื่อให้อัญญายกโทษให้เขารู้ว่าเขาได้ทำผิดพลาดไปและเขาอยากจะแก้ไขมัน อัญญาผมขอโทษสำหรับทุกอย่างที่เกิดขึ้น ดีมาพูดกับอัญญาในวันหนึ่งที่พวกเขานัดเจอกัน ฉันรู้ดีมาฉันไม่ได้โกรธคุณแล้ว อัญญาตอบ ผมอยากให้เรากลับมาเป็นเหมือนเดิมอัญญา ฉันก็อยากให้เป็นแบบนั้นดีมาแต่ฉันยังไม่แน่ใจ ผมจะรออัญญา ผมจะรอจนกว่าคุณจะพร้อมเวลาผ่านไปความสัมพันธ์ของดีมาและอัญญาก็ค่อยๆดีขึ้น พวกเขากลับมาอยู่ด้วยกันอีกครั้ง และพยายามสร้างครอบครัวที่มีความสุข อัญญารู้สึกขอบคุณที่ดีมาอดทน รอเธอ และเธอก็รู้สึกโชคดีที่ได้มีเขาเป็นสามี ดีมาฉันดีใจที่เรากลับมาอยู่ด้วยกันอีกครั้ง อัญญาพูดกับดีมาในคืนหนึ่ง ผมก็ดีใจอัญญาผมรักคุณมาก ดีมาพูดพร้อมกับจูบอัญญา ฉันก็รักคุณดีมา หลายเดือนต่อมาอัญญาก็ตั้งครรภ์พวกเขามีความสุขมาก ที่กำลังจะได้เป็นพ่อแม่คนดีมาดูแล เอาใจใส่อัญญาเป็นอย่างดีเขารู้สึกขอบคุณที่พระเจ้าได้ประทานโอกาสให้เขาได้เริ่มต้นใหม่กับอัญญา อัญญาผมตื่นเต้นมากที่จะได้เป็นพ่อคน ดีมาพูดกับอัญญาในวันหนึ่ง ฉันก็ตื่นเต้นดีมาฉันแทบจะรอไม่ไหวที่จะได้เห็นหน้าลูกของเรา อัญญาพูดพร้อมกับลูบท้อง ลูกของเราจะต้องน่ารักมากแน่ๆ แน่นอนดีมาลูกของเราจะต้องเป็นเด็กที่น่ารักและฉลาด ชีวิตคู่ของดีมาและอัญญาค่อยๆกลับมามีความสุขอีกครั้ง พวกเขารู้สึกขอบคุณที่ได้ผ่านพ้นช่วงเวลาที่ยากลำบากมาด้วยกัน และพวกเขาก็พร้อมที่จะเริ่มต้นบทใหม่ของชีวิต อยู่มาวันหนึ่งดีมาได้รับข้อความจากลาริซาแม่ของเขาขอโทษสำหรับทุกอย่างที่เกิดขึ้นและขอโอกาสพบดีมาและอัญญา อัญญา แม่ส่งข้อความมาหาผม ดีมาพูดกับอัญญา เขาว่ายังไงบ้างดีมา อัญญาถาม เขาขอโทษสำหรับทุกอย่างและอยากจะขอพบเรา คุณอยากเจอเขาไหมดีมา ผมไม่รู้สิอัญญา ผมยังสับสนอยู่ ฉันจะไปกับคุณด้วยดีมาเราจะเผชิญหน้ากับเขาร่วมกันขอบคุณอัญญาคุณเป็นภรรยาที่ดีที่สุดในโลกฉันรักคุณดีมาดีมาและอัญญาตัดสินใจไปพบลาริซาที่ร้านกาแฟแห่งหนึ่งบรรยากาศเต็มไปด้วยความอึดอัดลาริซาดูแก่ลงไปมากเธอดูเศร้าและโดดเดี่ยวแม่ขอโทษสำหรับทุกอย่างที่เกิดขึ้นลาริซาพูดกับดีมาและอัญญามันผ่านไปแล้วค่ะคุณแม่อัญญาพูด แม่รู้ว่าแม่ทำผิดกับพวกลูกมาก แม่ไม่รู้ว่าตอนนั้นแม่คิดอะไรอยู่ แม่ขอโทษจริงๆลาริซาพูดทั้งน้ำตาผมให้อภัยแม่ครับดีมาพูดขอบคุณดีมาขอบคุณที่ให้อภัยแม่ลาริซาร้องไห้เรามาเริ่มต้นกันใหม่นะคะคุณแม่อัญญาพูดจะเรามาเริ่มต้นกันใหม่ลาริซาพูดพร้อมกับยิ้มทั้งน้ำตาหลังจากวันนั้นลาริซาก็พยายามปรับปรุงตัว เธอเลิกยุ่งเกี่ยวกับเรื่องการลงทุนที่เสี่ยง และหางานทำเพื่อเลี้ยงดูตัวเองเธอยังพยายามติดต่อกับดีมาและอัญญาอยู่เสมอ ความสัมพันธ์ระหว่างลาริซากับดีมาและอัญญาค่อยๆดีขึ้นแม้ว่าจะไม่สนิทสนมเหมือนเมื่อก่อนแต่พวกเขาก็พยายามที่จะเป็นครอบครัวที่ดีต่อกัน หลายปีผ่านไปดีมาและอัญญามีลูกด้วยกันสองคนพวกเขาสร้างครอบครัวที่อบอุ่นและมีความสุขลาริซากลายเป็นคุณยายที่ใจดีและมักจะมาเยี่ยมหลานๆอยู่เสมอ ชีวิตของดีมาและอัญญาไม่ได้สมบูรณ์แบบแต่พวกเขาก็มีความสุขกับสิ่งที่พวกเขามีพวกเขารู้ว่าพวกเขาโชคดีที่ได้มีกันและกันและพวกเขาก็พร้อมที่จะเผชิญกับทุกสิ่งที่เข้ามาในชีวิตร่วมกัน หลายปีหลังจากเหตุการณ์วุ่นวายที่เกิดขึ้นลาริซาปาฟลอฟานาได้ย้ายไปอยู่ที่เมืองเล็กๆริมทะเลเธอใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายเปิดร้านขายของที่ระลึกเล็กๆให้กับนักท่องเที่ยวที่ร้านของเธอเธอจะเล่าเรื่องราวในอดีต เรื่องราวของเธอสมัยที่เป็นนักแสดงละครเวทีเธอเล่าถึงบทบาทที่เธอเคยแสดงความสำเร็จความล้มเหลวและบทเรียนที่เธอได้รับจากชีวิตเธอไม่ได้พูดถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับดีมาและอัญญามากนักแต่ทุกครั้งที่มีคนถามถึงลูกชายเธอมักจะยิ้มและบอกว่าดีมาเป็นลูกชายที่ดี เขาโชคดีที่ได้แต่งงานกับผู้หญิงดีๆอย่างอัญญา ตอนนี้พวกเขามีครอบครัวที่อบอุ่นและมีความสุขฉันภูมิใจในตัวพวกเขามาก ลาริซาไม่ได้ร่ำรวยแต่เธอก็มีความสุขกับชีวิตที่เรียบง่ายเธอได้เรียนรู้ว่าความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่เงินทองหรือชื่อเสียงแต่อยู่ที่การมีคนที่รักและห่วงใยอยู่เคียงข้างวันหนึ่งขณะที่ลาริซากำลังจัดร้านเธอได้ยินเสียงคุ้นเคยดังมาจากกอด้านนอกคุณยายสวัสดีครับค่ะ ลาริซาหันไปมองก็เห็นดีมาอัญญาและหลานๆทั้งสองคนยืนอยู่หน้าร้านเธอยิ้มกว้างและรีบวิ่งออกไปกอดพวกเขา ดีมาอัญญาหลานยายไม่เจอกันนานเลยคิดถึงจังลาริซาพูดด้วยน้ำเสียงตื่นเต้นพวกเราก็คิดถึงคุณยายครับค่ะเด็กๆพูดเข้ามาในร้านก่อนสิจะยายมีอะไรจะให้ดูลาริซาจูงมือทุกคนเข้าไปในร้านลาริซาพาครอบครัวของดิมาไปดูรอบๆร้านเธอเล่าเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับของที่ระลึกแต่ละชิ้นและเล่าถึงชีวิตของเธอในช่วงหลายปีที่ผ่านมา คุณยายเก่งจังเลยค่ะ หลานสาวคนโตพูด ยายก็แค่พยายามใช้ชีวิตให้ดีที่สุดจ้า ลาริซาตอบ คุณแม่ดูมีความสุขมากเลยนะครับ ดีมาพูดกับลาริซา แม่มีความสุขมากจริงๆดีมา แม่ได้เรียนรู้อะไรมากมายในช่วงหลายปีที่ผ่านมา และแม่ก็รู้สึกขอบคุณสำหรับทุกสิ่งที่แม่มี พวกเราก็ดีใจที่เห็นคุณแม่มีความสุขครับ อัญญาพูด ขอบใจจ้าอัญญาขอบใจสำหรับทุกอย่าง ครอบครัวของดีมาใช้เวลาอยู่กับลาริซาทั้งวันพวกเขาพูดคุยหัวเราะและแบ่งปันเรื่องราวต่างๆ ลาริซารู้สึกมีความสุขมากที่ได้ใช้เวลากับครอบครัวของเธอ ยายรักพวกหนูนะจ๊ะ ลาริซาพูดกับหลานๆ พวกหนูก็รักคุณยายค่ะครับ เด็กๆตอบ แม่รักลูกนะดีมารักอัญญาด้วย ลาริซาพูดกับลูกชายและลูกสะใภ้ ผมก็รักแม่ครับ ดีมาพูด ฉันก็รักคุณแม่ค่ะ อัญญาพูด ในวันนั้นลาริซารู้สึกว่าเธอเป็นผู้หญิงที่มีความสุขที่สุดในโลก เธอได้อยู่กับครอบครัวที่เธอรัก และเธอก็ได้เรียนรู้ว่าความสุขที่แท้จริงคืออะไร ค่ำวันนั้น หลังจากที่ดีมาอัญญาและหลานๆกลับไปแล้ว ลาริซานั่งลงบนเก้าอี้โยกตัวโปรดเธอมองออกไปนอกหน้าต่างเห็นพระอาทิตย์กำลังลับขอบฟ้าท้องฟ้าเป็นสีส้มอมชมพูสวยงามมาก ลาริซาหลับตาลงและยิ้มอย่างมีความสุขเธอคิดถึงเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตทั้งเรื่องดีและเรื่องร้ายเธอรู้สึกขอบคุณสำหรับทุกสิ่งที่เธอได้เรียนรู้และรู้สึกขอบพระคุณสำหรับชีวิตที่เธอมีขอบคุณพระเจ้าขอบคุณสำหรับทุกสิ่งลาริซาพึมพำแล้วเธอก็ผล็อยหลับไปพร้อมกับรอยยิ้มบนใบหน้า วันเวลาผ่านไปลาริซายังคงใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายและมีความสุขที่เมืองเล็กๆริมทะเลเธอได้พบเพื่อนใหม่ๆและได้ทำกิจกรรมต่างๆที่เธอชอบเธอยังคงติดต่อกับดีมาอัญญาและหลานๆอยู่เสมอ และพวกเขาก็มักจะมาเยี่ยมเธอในช่วงวันหยุดลาริซาได้เรียนรู้ว่าแม้ว่าชีวิตจะไม่ได้เป็นไปตามที่เธอคาดหวังไว้แต่เธอก็สามารถค้นพบความสุขได้เพียงแค่เธอรู้จักพอใจกับสิ่งที่เธอมีและใช้ชีวิตอย่างมีความหมาย ในบั้นปลายชีวิตลาริซา ปาฟลอฟนาไม่ได้เป็นนักแสดงที่โด่งดังไม่ได้ร่ำรวยแต่เธอเป็นผู้หญิงที่มีความสุข เธอได้เรียนรู้คุณค่าของชีวิตและได้ค้นพบความหมายที่แท้จริงของคำว่าครอบครัวและนั่นคือเรื่องราวของลาริซาผู้หญิงที่เคยหลงทางในวังวนของชื่อเสียงและเงินทองแต่สุดท้ายก็ค้นพบความสุขที่แท้จริงในความเรียบง่ายและความรักของครอบครัว จากเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นเราสามารถถอดบทเรียนคำแนะนำและแนวทางแก้ไขออกมาเป็นข้อๆเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต ดังนี้ บทเรียนที่ได้รับความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่วัตถุหรือชื่อเสียงลาริซาเคยใช้ชีวิตอย่างหรูหราฟุ่มเฟือยเธอคิดว่าเงินทองและชื่อเสียงคือความสุขแต่สุดท้ายเธอก็ได้เรียนรู้ว่าความสุขที่แท้จริงนั้นอยู่ที่การมีครอบครัวที่รักและเข้าใจการใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายพอเพียงและรู้จักขอบคุณในสิ่งที่มีต่างหากที่ทำให้เธอมีความสุขอย่างแท้จริงไม่ใช่การไล่ตามความฝันลมๆแล้งๆหรือยึดติดกับอดีต ครอบครัวคือสิ่งสำคัญดีมาและอัญญาเผชิญกับปัญหามากมายแต่พวกเขาก็สามารถผ่านมันมาได้ด้วยความรักและความเข้าใจพวกเขารู้ว่าครอบครัวคือสิ่งสำคัญที่สุดและพวกเขาพร้อมที่จะให้อภัยและเริ่มต้นใหม่เพื่อรักษาครอบครัวเอาไว้แสดงให้เห็นว่าสายสัมพันธ์ในครอบครัวนั้นสำคัญเพียงใดและควรค่าแก่การรักษาไว้เหนือสิ่งอื่นใดการให้อภัยคือพลัง ทั้งดีมา อัญญาและลาเรซ่าต่างก็ทำผิดพลาดแต่พวกเขาก็รู้จักให้อภัย ซึ่งกันและกัน การให้อภัย ช่วยให้พวกเขาก้าวข้ามความเจ็บปวด และสร้างความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันอีกครั้งมันคือพลังที่ช่วยเยียวยาบาดแผลและสร้างความเข้าใจ ความซื่อสัตย์และความไว้วางใจเป็นหลักฐานของความสัมพันธ์ การที่ลาเรซ่าแอบเอาสมุดบัญชีไปลงทุน โดยไม่บอกกล่าว เป็นการทำลายความไว้วางใจระหว่างเธอกับลูกและลูกสะใภ้ ความซื่อสัตย์เป็นสิ่งสำคัญในทุกๆความสัมพันธ์ หากขาดไปแล้วก็ยากที่จะกลับมาเป็นเหมือนเดิม การสื่อสารคือกุญแจสำคัญ ปัญหาหลายอย่างในเรื่องเกิดขึ้น เพราะการขาดการสื่อสารที่ดีต่อกันหากดีมาอัญญา และลาเรซ่าพูดคุยกันอย่างเปิดอกปัญหาต่างๆ ก็อาจจะไม่บานปลายการสื่อสารที่ดีจะช่วยสร้างความเข้าใจและป้องกันความขัดแย้ง การยอมรับความผิดพลาดและการแก้ไข ลาเรซ่าเคยผิดพลาดในอดีตเคยเห็นแก่ตัวและไม่นึกถึงผู้อื่น แต่ในที่สุดเธอก็ยอมรับความผิดพลาดเหล่านั้น พยายามปรับปรุงแก้ไขตัวเอง และขอโทษทุกคนที่เธอเคยทำไม่ดีด้วย สิ่งนี้แสดงให้เห็นว่าทุกคนสามารถเปลี่ยนแปลง และเป็นคนที่ดีขึ้นได้หากยอมรับและพร้อมที่จะแก้ไข คำแนะนำ ใช้ชีวิตอย่างมีสติ อย่าหลงระเริงไปกับวัตถุหรือชื่อเสียง จงใช้ชีวิตอย่างมีสติรู้จักพอเพียงและเห็นคุณค่าของสิ่งที่มี ให้ความสำคัญกับครอบครัว ครอบครัวคือสิ่งสำคัญที่สุด จงใช้เวลากับคนที่คุณรักดูแลเอาใจใส่ ซึ่งกันและกัน และสร้างความสัมพันธ์ที่ดีในครอบครัว สื่อสารอย่างเปิดอก พูดคุยกับคนในครอบครัวอย่างเปิดอกรับฟังความคิดเห็นของกันและกัน และพยายามทำความเข้าใจกันให้มากขึ้น เรียนรู้ที่จะให้อภัย การให้อภัยเป็นสิ่งสำคัญอย่าเก็บความโกรธแค้นไว้ในใจ จงเรียนรู้ที่จะให้อภัยและเริ่มต้นใหม่ ซื่อสัตย์และจริงใจ ความซื่อสัตย์และความไว้วางใจเป็นหลักฐานของความสัมพันธ์ที่ดีจงซื่อสัตย์ต่อตัวเองและผู้อื่น รู้จักยอมรับและแก้ไขความผิดพลาด ทุกคนล้วนเคยทำผิดพลาดสิ่งสำคัญคือต้องรู้จักยอมรับความผิดพลาด และพยายามแก้ไขปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้น อย่าตัดสินคนจากภายนอก ลาเรซ่าเคยเป็นคนที่หลายคนอาจมองว่าไม่ดีแต่เธอก็ได้พิสูจน์ ให้เห็นว่าเธอสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้อย่าตัดสินคนจากภายนอก จงให้โอกาสพวกเขาได้พิสูจน์ตัวเอง แนวทางแก้ไข สร้างพื้นที่สำหรับการพูดคุย จัดเวลาให้สมาชิกในครอบครัวได้พูดคุยกันอย่างสม่ำเสมอเพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นความรู้สึกและปัญหาต่างๆ ทำกิจกรรมร่วมกัน ใช้เวลาร่วมกันทำกิจกรรมที่ทุกคนชื่นชอบเพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่ดีในครอบครัว ขอความช่วยเหลือจากผู้เชี่ยวชาญ หากมีปัญหาที่ยากเกินกว่าจะแก้ไขกันเอง ควรขอความช่วยเหลือจากผู้เชี่ยวชาญ เช่น นักจิตวิทยาหรือที่ปรึกษาครอบครัว เรียนรู้ทักษะการจัดการความขัดแย้ง ฝึกฝนทักษะการจัดการความขัดแย้งอย่างสร้างสรรค์เพื่อหลีกเลี่ยงการทะเลาะเบาะแว้งที่รุนแรง สร้างขอบเขตที่ชัดเจน กำหนดขอบเขตที่ชัดเจนในการอยู่ระวมกันเพื่อป้องกันปัญหาความขัดแย้งและสร้างความเคารพซึ่งกันและกัน เรื่องราวของครอบครัวนี้เป็นเหมือนกระจกสะท้อนให้เราเห็นถึงความสำคัญของครอบครัวความรักการให้อภัย และการเริ่มต้นใหม่หวังว่าบทเรียนคำแนะนำและแนวทางแก้ไขเหล่านี้จะเป็นประโยชน์ต่อผู้อ่านทุกท่านและช่วยให้ทุกคนสามารถสร้างครอบครัวที่อบอุ่นและมีความสุขได้